1.7 นะคะ เป็นหนังสือคณิตศาสตร์ป.6 นะคะ หน้าที่ 104 ค่ะ แสดงวิธีหาคำตอบข้อที่ 1 กลุ่มประมงพื้นบ้านผลิตน้ำปลาได้ 150 ลิตร แบ่งใส่ขวด ขวดละ 0.75 ลิตร ได้กี่ขวดนะคะ เรารู้อยู่แล้วคำว่าแบ่งคือการหาร ถูกไหมนะ เราต้องแสดงวิธีทำก่อนนะคะ วิธีทำนะ วิธีทำกลุ่มประมงพื้นบ้าน กลุ่มประมงพื้นบ้านนะคะ ผลิตน้ำปลาได้ 150 ลิตร แบ่งนะคะ นะ แบ่งใส่ขวดค่ะ แบ่งใส่ขวดนะคะ ขวดละ 0.75 ลิตร นะ จะได้กี่ขวดใช่ไหม จะได้ ก็เอา 150 เนี่ยนะคะ หารด้วยอะไรเอ่ย 0.75 ถูกไหม ก็คือคำตอบแหละ กี่ขวด นะ ดังนั้นวิธีการหารของเราเนี่ยนะคะ วิธีการหารของเราเนี่ยนะ เอาเป็นว่า คืออาจจะใช้ได้หลายวิธี วิธีการตั้งหาร ตั้งหารสั้น หารยาว หรือทำให้เป็นเศษส่วนก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าในตรงนี้นะคะ ครูใช้เป็นวิธีการที่เป็นเศษส่วนละกันนะ ก็จะเป็น 150 แบบนี้นะคะ หาร 75 ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ก็คือส่วนด้วยอะไร ส่วน 100 แบบนี้นะ บรรทัดต่อมา ก็จะเป็น 150 แบบนี้นะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะ ก็กลายเป็น 100 ส่วนด้วย 75 แบบนี้ค่ะ พร้อมนะ 75 1 75 นะ 75 2 ค่ะ เป็น 150 ดังนั้นเราจะได้คำตอบแล้วนะคะ เท่ากับกี่ขวดคะ 200 ขวด แบบนี้ สรุปนิดนึงนะ ดังนั้น กลุ่มประมงนะคะ พื้นบ้าน ผลิตน้ำปลาได้ 200 ขวดค่ะ เสร็จแล้ว นะคะ ตอบ 200 ขวดแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยากเลยนะ ต่อไป เรามาดูข้อที่2กันค่ะ ในการสร้างถนนเส้นหนึ่งซึ่งยาว 10.2 กิโลเมตร ใช้งบประมาณทั้งหมด 18.36 ล้านบาทค่ะ ถ้าเส้นเนี้ย ถนนเส้นเนี้ยนะ ใช้งบประมาณในการสร้างเฉลี่ยกิโลเมตรละเท่าไหร่ ถามกิโลเมตรไง เขาสร้างทั้งหมด 10.2 กิโลเมตร อยากรู้ว่ากิโลเมตรละเท่าไหร่ ต้องเอาราคาทั้งหมดนะ หารด้วยจำนวนของกิโลเมตรนะคะ นะ เขาถามกิโลเมตรละเท่าไหร่ ก็เอากิโลเมตรเนี่ยไป หารนะ โอเค ดังนั้น นะ ก็คือถ้าเรารู้ เราเขียนเปรียบสัญลักษณ์กันก่อนก็ได้ เป็น 10 เขียนให้เรารู้ว่า 18.36 นะคะ ต้องหารด้วย 10.2 ใช้ดินสอเขียนไว้ ก็ได้ เราจะได้ตั้งวิธีทำได้ถูกว่าต้องอะไรขึ้นก่อนนะคะ วิธีทำ งบประมาณที่ใช้ งบประมาณทั้งหมด 18.36 ล้านบาท สร้าง ถนน ได้ยาว 10.2 กิโลเมตร นะ งบประมาณ ที่ใช้สร้างกิโลเมตรละ ก็เอา 18.36 ใช่ไหม หารด้วยอะไร 10.2 แบบนี้นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ เราก็มานั่งคิดวิธีกันนะคะ ก็จะเป็น ทำเป็นเศษส่วนเหมือนเดิมนะ อันนี้ 1 ตำแหน่ง อันนี้ก็จะได้เป็นข้างหลังก็จะเป็น 102 ถูกไหม ไม่ คุณใช้เป็นเศษส่วนแบบนี้ดีกว่า 18 จุด เป็น 1,000 836เนี่ยนะทศนิยมสองตำแหน่งก็คือส่วนด้วย100หารด้วยอะไร102หารด้วย10แบบนี้อ่ะ ขอมาเขียนตรงนี้ต่อนะเป็น1836ส่วนด้วย100ใช่ไหมล่ะเป็นหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเป็น10ส่วนด้วย102อ่ะแบบนี้ นะจ๊ะอ่ะตัดกันนะ อันนี้ได้1อันนี้ได้10ค่ะ ตัดต่อได้ค่ะเอาแม่2ไหมทุกคน เอาแม่2ตัดแล้วกันนะ นะคะ2 2 50 2 1 2 2 98 2 1 2เหลือเศษ1 2 8 16แม่3ได้ไหมคิดก่อนแป๊บหนึ่งนะแม่3ได้ทุกคนพร้อมครูนะ3 1 3เหลือเศษ2 3 7 21 3 3 9ใส่0นะคะ3 6 18ตอนนี้เราเป็นอะไรแล้วเนี่ย เป็น17นะ17 17ตัดได้ไหม ลองดูดี17 17คูณ8นะลองดูก่อนนะ7 8 56ไม่ได้ โอเคไม่ได้ อ๋อครูเอาตัดด้านนี้ได้อีกนี่แม่2นี่บนกับล่างนี้ได้ พร้อมกันนะ2 50 2 1 2เหลือเศษ1 2 50แล้วก็2 3 6นี่ไง ดังนั้น นะลองดูนะ17คูณ17ตัดข้างบนได้ไหมแป๊บนึงนะเอา17อ่ะตัด153อ่ะครูลองเอา17คูณ9ก่อนนะเพราะว่า9 7 63ไง9 7 63ใส่3ทด6 9 1 9บวกอีก5เป็น เอาใหม่นะ9 7 63ใส่3ทด6 9 1 9บวกอีก6เป็น15ค่ะ ได้ตัดได้ ตัดแบบนี้นะ17 1 17 17 9 153ตอนนี้ครูเหลือ9ส่วน5ใช่ไหมข้างบนน่ะเหลือ9คูณ1ข้างล่างอ่ะครูก็จะเหลือ1คูณ5คูณ1ก็จะเป็น9ส่วน5ดังนั้นครูก็คูณ2ทั้งหมดข้างล่างค่ะได้เป็น18ส่วนอะไรนะ10คำตอบคือ 1.8 นั่นเอง นะ โอเค นั้นก็ตอบเลยค่ะนะคะตอบนะ 1.8 เขียนหน่วยด้วย 1.8 อะไรหน่วย งบประมาณที่ใช้สร้าง กิโลละ 1.8 ล้านบาท นะคะคำตอบนะ 1.8 ล้านบาทค่ะ หน้านี้เสร็จแล้วนะ เราไปต่อข้อที่ 4 กันค่ะ สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแห่งหนึ่งกว้าง 2.4 เมตร มีพื้นที่ 12 ตารางเมตร สนามหญ้าแห่งนี้ยาวเท่าไหร่ เรารู้อยู่แล้วว่าสูตรในการหาพื้นที่ถูกไหม พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ นะ เรารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่นะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม เท่ากับอะไรเอ่ย กว้างคูณยาว ถูกไหมคะ นะ แสดงว่าด้านนี้เขาให้พื้นที่มาหา ด้านยาว ให้ด้านกว้างมาแล้วก็ใช้วิธีการหารนั่นเองนะ ดังนั้นเอาพื้นที่ขึ้นก่อนนะคะ ก็จะพื้นที่นะ ก็จะเป็น 12 ถูกไหม หารด้วยอะไร 12 หารด้วย 2.4 ใช่ไหม ข้อนี้นะคะ ข้อนี้เราจะทำแบบนี้นะ โอเค เรามาเขียน อันนี้ครูเป็น อันนี้เป็นขั้นตอนที่เราจะทำกันนะ แต่ไม่ได้มาใส่วิธีทำตรงนี้นะคะ นะ ขอทดนิดนึงนะคะ ป่ะ พร้อมนะ วิธีทำ สนามหญ้า รูป สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีพื้นที่ เท่ากับ มีพื้นที่แล้วกัน 12 ตารางเมตรนะ ต่อไปค่ะ สนามกว้างนะ สนามหญ้ากว้างเท่าไหร่เอ่ย 2.4 จ้ะ หน่วยเป็นเมตร ดังนั้นเราจะหาสนามหญ้าด้านยาวนะ ทำไงเอ่ย เอา 12 หารด้วยอะไรคะ 2.4 นะ ก็จะเป็น 12 หารด้วยอะไรเอ่ย 24 ส่วน 10 นะคะ ก็จะได้เป็น 12 เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแบบนี้นะ แล้วก็ตัดทอนจ้ะ 12 1 12 12 2 24 ครูเอา 2 กับ 10 ตัดกันนะคะ 2 1 2 2 5 10 ค่ะ ดังนั้นคำตอบคือ 5 เมตรค่ะ เสร็จแล้วข้อนี้นะ ตอบได้ทันทีเลย ตอบนะคะ 5 เมตรค่ะ เรามาดูข้อที่ 4 กันนะคะ ข้อที่ 4 นะ การคิดค่าน้ำในแต่ละเดือนของหอพักแห่งหนึ่ง เจ้าของหอพักคิดค่าน้ำประปาสำหรับผู้เช่า ลูกบาศก์เมตรละ 20 บาท 50 สตางค์ และคิดค่าบริการห้องละ 20 บาทค่ะ คิดค่าบริการในการคิดค่าน้ำให้นะคะ ถ้าเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะ เขาเสียค่าน้ำประปารวมทั้งค่าบริการด้วยเนี่ยนะ เป็น 327 บาท 50 สตางค์ เดือนมิถุนาเนี่ย เขาใช้น้ำไปกี่ลูกบาศก์เมตร ก่อนอื่นเราต้องหักค่าบริการก่อนหรือเปล่า เราต้องหักค่าบริการก่อนหรือเปล่า เป็น 327.5 เนี่ย ถูกไหม ลบกับค่าบริการก่อน ถูกไหม นะ ลบค่าบริการก่อน จากนั้นทำไมเอ่ย ก็จะเป็นค่าน้ำที่เขาใช้จริงๆละ แล้วก็หารด้วยลูกบาศก์เมตรละ 20.50 นั่นเอง เอามาหารอีกทีหนึ่ง แบบนี้นะ เนี่ยสิ่งที่เราจะทำ โอเค พร้อมนะ วิธีทำ วิธีทำนะ วิธีทำนะ สินใจ เสียค่าน้ำประปาพร้อมค่าบริการ สินใจ เสียค่า น้ำ ประปา พร้อมค่า บริการนะคะ นะ ก็จะเป็น 327.50 สตางค์ ครูเขียนเป็นบาทแบบนี้นะ ต่อไปจ้ะ ทำไมต่อ คิดค่าบริการ ก็คือค่าบริการค่ะ เขียนคำว่าค่าบริการเลยนะ ค่าบริการ 20 บาทค่ะ แล้วก็ค่าประปาจริงๆของเขาเนี่ย กี่บาทนะ ค่าน้ำประปา ขอเขียนคำว่าน้ำด้วยแล้วกัน ค่าน้ำประปา นะคะ ก็จะเป็น ค่าน้ำประปานะ เป็น 327.50 ลบด้วยอะไรเอ่ย 20 แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็น 307 บาท 50 สตางค์ ต่อไปค่ะ มาดูต่อนะ ค่าน้ำนะคะ ค่าน้ำประปา ลูกบาศก์เมตรละ เมตรละนะคะ นะ เมตรละเท่าไหร่เอ่ย 20.50 บาท นะคะ 20 บาท 50 สตางค์นะ อยากรู้ว่าสินใจเนี่ยนะ ใช้น้ำไปกี่ลูกบาศก์เมตร โอเค เราเขียนนะ เดือน ดังนั้นเดือนมิถุนายน สินใจนะคะ ใช้น้ำ ก็เอา จำนวนค่าน้ำประปาหารด้วย ค่าน้ำลูกบาศก์เมตรละ 20 บาท 50 สตางค์เนี่ย ก็จะได้คำตอบนะ ถูกไหม เราลองมาคิดดูนะ วิธีการทำนะ ขอเขียนข้างล่างนะ 307 นะคะ 50 เป็น 30,750 ทศนิยม2ตำแหน่งคือส่วนด้วย 100 หารด้วยอะไรเอ่ย นะคะ 2,050 หารทศนิยม2ตำแหน่งหารด้วย 100 นะ ต่อมาค่ะ เปลี่ยนหารเป็นอะไร เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนใช่ไหม ตัวหน้าเขียนเหมือนเดิมก่อนนะคะ ค่อยๆไปนะทุกคน เป็น 2,050 แบบนี้ จากนั้นเราจะมาตัดนะ อันนี้ตัด1 ตัด1นะคะ ลองดูตัด0 ตัด0ตรงนี้ได้ เอาแม่5ตัดกันค่ะ ป่ะ 5 4 20 5 1 5 5 6 30 5 1 5 เหลือ 2 5 5 25 แม่อะไรตัดได้นะ มันเป็น 41อ่ะ เป็น 41 41 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วล่ะ ใช่ไหม นะ ตัดไม่ได้แล้วละมั้ง ตัดไม่ได้แล้วละมั้ง นะ เอาเป็นว่า ครูใช้เป็นวิธีการ ตั้งหารต่อแล้วกันนะ ตั้งหารต่อแล้วกันนะ อันนี้ขอเป็นกระดาษทดแล้วกันนะ ส่วนตรงนี้นะคะ นะ ขอเป็นกระดาษทดนะ ก็จะเป็น 615 หารด้วย 41 อ่ะ 41 1 41 อะไรได้ 6 ไม่มีเศษ 0 11 1 41 ลบกันเหลือ 20 ใช่ไหม ชัก 5 ลงมา อันนี้คูณ 5 ป่ะ 41 คูณ 5 นะ 11 คูณ 5 นี่ไงทุกคน 5 1 5 5 4 20 นี่ไง ก็ได้ 11 5 เป็น 205 ลบกันเหลือ 0 พอดี ดังนั้นได้ 15 คำตอบคือ 15 ค่ะ นะ คำตอบคือ 15 อะไรเอ่ย ลูกบาศก์เมตร รอบอจุดมจุดละกันนะคะ นะ โอเค อ่ะ รอมจุดมจุด โอเค ตอบแล้วนะ ตอบ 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 นะคะ ตอบนะ ตอบเป็น 15 ลูกบาศก์เมตรค่ะทุกคน เสร็จ